สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel เมื่อกี้เลื่อนๆอีกแล้วครับท่านนะเลื่อนๆไปดู เป็นคนที่ชอบดูข่าวสารครับแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับศิลปินนะครับ ไปเห็นข้อความ คือทางแพรวพราวแสงทองเนี่ย นะครับหรือ พัฒนันทนรักษานะครับ ถามว่าเป็นอะไรนะ เป็นอะไรทำไมถึงตั้ง status แบบนี้นะครับ คือเธอเนี่ยกราบขอโทษ เธอทำสิ่งนี้มันผิดเธอชัดเจนตรงๆนะครับผิดก็คือผิดครับ ผิดก็คือขอโทษจบ ล่าสุดนะครับพัฒนันทนรักษาหรือแพรวพราวเนาะเขาก็ โพสต์ลงไปในแพลตฟอร์ม ก่อนอื่นแพรวต้องกราบขอโทษต้นฉบับกลอนลำของอาจารย์ทองโอ๊ตด้วยนะคะที่เอามาร้องบนเวทีก่อนและไม่ได้ขออนุญาตทองโอ๊ตนะ เพราะชื่นชอบกลอนของอาจารย์เบื้องต้นแพรวๆเนี่ยได้ติดต่อพูดคุยขอโทษอาจารย์แล้วค่ะขอบคุณอาจารย์ที่รับฟังนะคะ แพรวขอน้อมรับด้วยความเคารพ ขอความร่วมมือแฟนคลับที่ตัดคลิปไป ลงนะตัดคลิปไปลงเนี่ย ลบคลิปนั้นออกให้หน่อยนะคะร่วมด้วยช่วยกันเนาะ เห็นใจนะครับเห็นใจเพราะว่าโอเคมันไม่มีใครที่รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันอาจจะมีพลาดได้มันอาจจะขาดสติกันได้นะก็กลับมาเป็นแบบเดิมก็ดีแล้วเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้ามันพลาดไปแล้วเนี่ย ถ้าบางอย่างมันอาจจะกลับมาไม่ได้ถูกไหมครับแต่ถ้า ของบางอย่างนะถ้ามันเป็นเช่น เรื่องของการที่เอาเพลงมาร้องโดยที่ไม่ขออนุญาตอะไรอย่างเงี้ย เพราะทางแพรวพราวเนี่ยเขาชื่นชอบอาจารย์มากๆเลยนะครับ ชอบมากๆแล้วก็ มีการแบบว่าโดนกระแสเนาะแล้วก็เขาก็ได้ทำการขอโทษเป็นที่เรียบร้อย นะครับ แต่อาจารย์เขาก็เป็นคนน่ารักนะครับเขาก็ให้อภัยนะซึ่ง เขาให้อภัยแล้วทุกคนก็อย่าลืมให้อภัยเธอด้วยนะ อย่าไปโกรธอย่าไปเครียดอย่าไปอะไรมากมายเพราะชีวิตเอาตรงๆเลยมันไม่ได้แบบเป็นเส้นตรงตลอด มันจะมียืดหยุ่นบ้างมีคดเคี้ยวมีหลุมมีบ่ออะไรก็ตามแต่ชีวิตคนมันก็เท่านั้นครับเราต้องให้อภัย ให้อภัยไม่ใช่แบบ พูดในเชิงเหมือนกับว่าโอ้โหแบบตรัสรู้พูดดีพูดแบบว่าเป็นแนวทางแต่ตัวเองทำไม่ได้หรือยังไงไม่ใช่นะครับคือคำว่าขอโทษเนี่ยมันออกมาจากใจออกมาจากข้างในเพราะว่าหนึ่งเลยที่อาจจะบอกนะครับนั่นก็คือการรู้เท่าไม่ถึงการ นะซึ่งมันเกิดได้กับศิลปินทุกคน นะครับ สองคือการที่เอาเพลงมาร้องบนเวทีเนี่ย ในทางของสาธารณชนเนี่ย มันเหมือนเป็นการแบบเอาเพลงเราไปแล้วทำให้มันมีค่าขึ้นดังขึ้น มีคุณค่าทางคนที่เขา รักษาเนื้อร้องแล้วก็รักษาคำกลอนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่มาเจอแบบนี้คือเหมือนกับว่าโอเคดีก็ได้ไม่ดีก็ได้รู้สึกดีก็ได้ไม่รู้สึกดีก็ได้คือมันมีความก้ำกึ่งไงประมาณว่าเอาไปร้องโดยคนดัง เพราะว่าชอบ เราก็เหมือนกับว่าให้เด็กๆมันไปให้มันเอาไปร้องให้มันเอาไปทำให้ชีวิตมันมีแต่ความสุขเอาให้แบบมันดังไปเลย ซึ่งมันก็ถูกต้อง อันนี้เขาเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดี เขาเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับแต่ ถ้าจะให้ผู้ใหญ่ใจดีมากกว่านี้นะครับแอดดิวเชื่อว่าเจ้าของเพลงเจ้าของ ทำนองกลอนอะไรพวกเนี้ยนะ หมอลำเอาไปร้องเยอะแต่ถ้าเกิดว่ามีการขอก่อนหรือขอโทษขอก่อนนะครับคือขอโทษนะคะที่เอาเพลงนี้ไปร้องยังไงขอได้ไหมคะเพราะว่าหนูชอบมากๆเลยหนูอยากได้อะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะครับแต่มันผิดพลาดตรงที่ว่าเอาไปก่อนโดยการขอ คือการขอทีหลังเอาไปก่อน ร้องไปก่อนเอาเพลงไปก่อนแล้วมารู้สึกอีกทีหนึ่งคือเราไม่ได้ขออนุญาตท่านอาจารย์เลย เนี่ยมันเลยดูผิดตรงนี้ไงแล้วพอผิดปุ๊บนะครับ <coughs> อดิวบอกเลยว่ามันจะมีคนที่ให้กำลังใจแพรวพราวแสงทองนะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือคนที่จ้องจะเห็นความเคลื่อนไหวของเธอประมาณว่าเป็นโรคจิตชอบติดตามเธอแล้วก็รอความ ที่เธอเนี่ย โดนดราม่าหรือทำอะไรผิดนิดนึงก็จะเอามาโพสต์เอามาให้พวกเหล่าเสี้ยมเหล่าคนที่มันไม่ชอบเนี่ยตามด่ากันไปไม่จบไม่สิ้นก็กลายเป็นว่าแพรวพราวโดนด่าตามเคยแพรวพราวโดนลงไปในเพจนะครับแล้วก็ อวตารทั้งหลายก็เข้ามาลุมกัดเหมือนกับปลาปิรันย่าเอาโครงเนื้อไก่นะครับโยนลงไป ปิรันย่าก็มาเป็นฝูงมาเป็นกองทัพมาลุมกัดมาลุมเนี่ยประมาณนี้เลยนะฮะ คือจะทำอะไรผิดหรือเคลื่อนไหวก็โดนด่าหมดนะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แอดดิวมองว่าเธอคือซูเปอร์สตาร์จริงๆเธอคือ เขาเรียกว่าอะไรตัวดึงดูดแล้วก็เป็น ตัวเรียกฟ้าเรียกฝนได้ดีมากๆแพรวพราวเนี่ย สุดยอดนะ และเขาเนี่ยก็ได้ติดต่อพูดคุยเพราะเขาชื่นชอบกลอนของอาจารย์เขาพูดคุยกันแล้วเขาขอโทษกันแล้วนะครับก็อย่าไปหาว่าเขาแค่แพรวพราวเขาขอร้องอย่างเดียวก็คือขอให้พวกคุณที่เอาคลิปไปลงอ่ะลบให้หน่อยเถอะนะเพราะเขาก็คือคนเหมือนกันเขาก็ผิดพลาดได้นะสงสารตัวเองแล้วนะครับเสร็จทุกคนก็ต้องสงสารแพรวพราวด้วยเหมือนกันนะครับนะเอาคลิปเขาไปลงก็สงสารแพรวพราวหน่อยนะ นะครับ บางคนก็เข้ามาตรงๆเลยนะก็เป็น FC ที่น่ารักมากๆนะครับก็กล่าวว่าลบแล้วจ้าขอโทษด้วยนะคะ ขออภัยครับผมกำลังใจนะครับกำลังใจนะบอสคนเราผิดพลาดกันได้ผิดก็ต้องยอมรับผิดขอโทษอาจารย์โอ๊ตด้วยกำลังใจ น้องแพรวสู้ๆอย่าคิดมากอาจารย์โอ๊ตเขาไม่ว่าอะไรครับเขาเหมือนกับ เข้าใจนะว่าลูกหลานเอาเป็นร่องไปอะไรแต่ ถ้าบอกจะดีกว่าถูกไหมครับแต่นี่ลืมไงแล้วก็ประมาณว่า มันผิดพลาดได้อะนี่คือคนคือมนุษย์อะมันผิดพลาดได้เป็นเรื่องปกตินะครับ กำลังใจเยอะมากๆสำหรับEP นี้นะครับคนให้กำลังใจแพรวๆคือเยอะจริงๆกำลังใจจะแม่เป็นกำลังใจให้เสมอ กำลังใจค่ะน้องกำลังใจนะลูกไม่เป็นไรเมื่อเราพลาดไปเราก็ขอโทษเจ้าของเรื่องท่านก็คงเข้าใจและให้อภัย กำลังใจจากทุกๆท่านที่ให้แม่แพรวนะครับคือ เซตนี้คือแบบดีมากๆอาจารย์ท่านใจดีค่ะน่ารักติดตามอาจารย์อยู่เหมือนกันค่ะช่วยกันลบคลิปด้วยนะคะทุกคนเราผิดก็ขอโทษก็ดีแล้วค่ะอาจารย์ท่านจิตใจดีเชื่อว่าท่านให้อภัยแน่นอนค่ะอภัยทานนะครับอภัยทานคือทานอันสูงสุดได้บุญเยอะด้วยนะอยากให้ทุกท่านเข้าใจแพรวพราวแสงทองด้วยเขาผิดเขาก็ขออภัยโทรไปหาอาจารย์โทรไปขอโทษอะไรประมาณนี้ บางคนก็แสดงไปแล้วเนี่ยนะที่หลังทำอะไรเอามารยาทนำหน้าหน่อยก็ดีประสบการณ์ในวงการก็ไม่ใช่น้อย มีเริ่มเข้ามาแบบว่ากัดเกิดนิดนิดนึงพอกรุบกริบนะครับ จังแม่นคนคอมเมนต์เนี่ยมีมารยาทหลายเนาะเขาผิดก็กะทักไปคุยกันแล้วผิดก็ว่าไปตามผิดคำติชมมี เส้นจุดๆบางๆกั้นอยู่หรอก็จะมีคนแบบปกป้องแม่พราวก็มีเหมือนกันนะครับ <laughs> นะเนี่ยเจ้าก็ไม่มีมารยาทเหมือนกันมาคอมเมนต์อะไรแบบนี้นะฮะขอแสดงความเห็นหน่อยนะคะเข้าใจว่าแพรวพราวเปิดเป็นสาธารณะทุกคนมีสิทธิ์แสดงความเห็นได้แม้จะคิดเห็นต่างแต่คุณเหมือนได้ทีแล้วกระทืบซ้ำจริงๆถ้าไม่อคติคุณ พูดเชิงแนะนำตักเตือนได้เพราะเขาก็แมนแมนน้อมรับได้อยู่แล้วคุณเข้าใจคำว่า วาจาที่แบบว่าควรให้เกียรติกับผู้อื่นนะครับควรให้เกียรตินะครับไม่ใช่ให้เกลียด <laughs> ควรให้เกียรตินะกับผู้อื่นไม่ใช่พูดแบบสะใจแต่มันไม่ประทับใจคนอื่นการรักษามารยาทในสังคมคือคุณสมบัติของผู้ดีอย่าสอนคนอื่นแล้วตัวเองทำไม่ได้เป็นไงล่ะบอกแล้วว่าอย่ามาทัวร์ลงในช่องของ ทางแพรวๆนะครับอย่ามาทัวร์ลงในพื้นที่ของคุณพัฒนันนะฮะบอกเลยว่าแฟนคลับก็ดุเหมือนกันครับ <laughs> นะครับบอกเลยนะแอดมินดิวก็ไม่ปล่อยไว้เหมือนกันนะครับยอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่ปากจัดเหมือนกันนะถ้าเกิดได้ด่าใครอ่ะผมอ่ะนะแต่ผมไปเห็นแม่ๆเนี่ยไฟกันเนี่ยคือผมตัวเล็กไปเลยอ่ะ <laughs> นะครับ ไม่กี่ปีก็จะลงโลงอยู่แล้วเก็บปากไว้อมเหรียญนะคะรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีเรื่องชาวบ้านอย่าไปสารแนมากหัดรู้จักให้อภัยความผิดพลาดของคนอื่นบ้างไม่ใช่ว่าซ้ำเติมไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านมันยากตรงไหนดีแต่ตัวเองหรือไงเกิดมาจนเฒ่าสมองเบาเท่ากับเด็กอนุบาลสงสารเหลือเกินนะครับคือเต็มเลยคนมีมารยาทขอโพสต์ขอโทษอาจารย์และคุยหลังบ้านเรียบร้อยส่วนคนไม่มีมารยาทมานั่งพิมพ์ด่าคนอื่นซ้ำเติมแซะเสียดสีคนแบบนี้ไม่มีมารยาทก็มันไวไงครับนะความไวเป็นสิ่งที่ปีศาจนะปีศาจทุกคนเอาไปใช้กันความไวของปีศาจเอาไปลงในเพจต่างๆหรือเอาไปโพสต์นะเพื่อให้เจ้าของเพจบางคนที่มันไม่ชอบแพรวๆอยู่แล้วเนี่ยเอามาแขวน แล้วก็ดักไอ้พวกที่ชอบด่าเนี่ยเข้ามา เหมือนปลาปิรันย่าที่ลุมถึงกินเหยื่อครับ ประมาณนี้เลยนะซึ่งมันดูตลกไงแล้วสังคมมันเหมือน มันเป็นแบบเดจาวูอย่างเงี้ยคือแบบวนไปวนมาวนลูปอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับคุณน่ะไปขัดแข้งขัดขาความเจริญของศิลปิน มันเลยทำให้เกิดพลังงานหรือเขาเรียกว่าแรงดึงดูดที่มันไม่ดีอ่ะนะครับ คุณต้องให้กำลังใจคุณต้องรักคุณต้องมีความรู้สึกที่ดี ศิลปินจะประสบความสำเร็จได้ดีมากๆเลยแต่ถ้าคุณไม่รักไม่ชอบไม่ให้กำลังใจ แอดดิวขอแนะนำนะคุณช่วยอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร ติดตามอย่างเดียวพอ เพราะถ้าคุณไปทำอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยเขาเรียกว่าคุณหาเรื่องใส่ตัวเองนะถ้าแพรวๆเขาไม่ติดงานเยอะหรือเขาไม่มีธุระหรือมีอะไรเขาฟ้องคุณไปแล้วนะครับอันนี้เขาไม่ทำเพราะว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่มีปัญญาทำนะเขาทำให้คนคนหนึ่งออกมาขอโทษได้เลยนะเขาทำให้แฟนคลับบางคนออกมาขอโทษได้แล้วแต่ คุณจะให้เขาวันวันหนึ่งไม่ทำงานนั่งฟ้องคนนู้นฟ้องคนนี้ มันไม่ใช่ไงครับงานเขาก็มี แต่มันอยู่ที่จิตสำนึกของคน นะ สิ่งที่แอด ออกมาพูดเนี่ยนะครับออกมาบรรยายเนี่ยหรือเป็นการพูดเพื่อให้ บางคนรับรู้หรือฝั่งทางนู้นรับรู้เนี่ยนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าอย่างน้อยเราได้พูดไง เราได้พูดเพื่อ อาจจะทำให้บางคนเนี่ยที่ทำไม่ดีคิดไม่ดีเนี่ยอาจจะฉุดรั้งทางเรื่อง ของความคิดของคนที่คิดไม่ดีได้ในการที่จะกระทำอะไรที่มันไม่ดีต่อศิลปินนะครับมันอาจจะยับยั้งได้นะในบางเรื่อง เราก็พูดให้กำลังใจแล้วก็ พูดให้สิ่งดีๆให้กับทุกคน นะครับ เราสงสารแพรวพราวเราสงสาร FC ของแพรวพราวด้วยที่เขาต้องมา นั่งต่อปากต่อคำกับไอ้พวกเนี้ยนะเดี๋ยวนี้มันเริ่มบุกมันเริ่มเข้ามาด่าในพื้นที่ส่วนตัวของศิลปิน เขาเรียกว่าเสียมารยาทนะครับคุณไปว่าเขาว่าเขาเสียมารยาทในการเอาเพลงของอาจารย์ไปร้อง แต่คุณรู้หรือเปล่าว่า คุณคิดไม่ดีกับแพรวพราวคุณเกลียดแพรวพราวคุณก็ไม่มีมารยาทในเรื่องของสาธารณชน พื้นที่ของแพรวพราวมีคนชอบมีคนที่ยังรักเธอนะครับแต่คุณมาจากไหนไม่มีมารยาทมาโพสต์โจ้งๆแบบนี้มาคอมเมนต์คือแบบยาวเหยียดแล้วก็มาด่าเขามีความมั่นใจมาจากไหนครับคุณตัวคุณเองทำงานอะไรตัวคุณเองอยู่กับใครแล้วตัวเองมีปัญหาอะไรกับปมชีวิตหรือเปล่าถึงมาว่าเขาแบบนี้เพราะปกติคนที่เป็นปกติจริงๆนะครับถึงเขาจะไม่รู้จักกับแพรวพราวเขาได้อ่านเขาได้เห็นเนี่ย เขาก็พิมพ์ง่ายๆให้กำลังใจครับสู้ๆต่อไป หรือคนที่รู้ข้อมูลรู้อะไรทุกๆอย่างแม้กระทั่งแพรวพราวโทรไปหาอาจารย์ เขาก็พร้อมที่จะรับรู้ได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนจริงและเป็นคนที่อะไรก็ได้ขอแค่ เขายอมที่จะขอโทษแล้วก็ให้อภัยเขาได้ไหมในเมื่อเขาทำไปแล้ว ทุกครั้งที่แอดดิวเห็นแพรวพราวติดตามความเคลื่อนไหวของเธอเนี่ยเธอเป็นคนแบบนี้ครับเธอเป็นคนที่ขอโทษจากใจจริงๆนะครับแล้วสิ่งที่มันพลาดไปแล้วอ่ะ สิ่งนี้มันพลาดไปควรจะแก้ไขยังไงก็คือควรที่จะขอโทษแล้วก็ควรที่จะเดินหน้าต่อไป เพราะว่าอาจารย์ไม่มีอะไรกับแพรวพราวเลยครับไม่เคยว่าไม่อะไรสักอย่าง นะ แต่ไอคนที่ว่าคืออวตาร มึงได้ทีมึงเหยียบเขา มันใช้ไม่ได้ครับ เป็นยังไงฮะมาเจอปาปิรันย่าฝูงใหญ่ดิ คลองของคุณพัฒนัน <laughs> บอกว่าอย่าไปหย่อนไก่หย่อนอะไรลงไปแม่นะคนเขายิ่งแบบแรงๆอยู่นะครับ ศิลปิน เฉยๆนะคือแบบว่า แม่แพรวเนี่ยแกก็ลดความแรงลงมาหน่อยแล้วนะฮะแต่ตอนนี้แฟนคลับของแพรวพราวเนี่ยแรงกว่าเยอะเลยนะครับ เชื่อไหมคุณแพรวถึงคุณจะทักขอโทษแล้วก็ตามมันก็จะมีคนคอยยุแยงให้ผิดใจให้เลือกข้างอยู่ดียังไงก็เป็นกำลังใจให้คุณแพรวพราวอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะเม้นในลักษณะแบบนี้โอเคนะครับคือเป็นการให้กำลังใจไงเพราะมันมี2กลุ่มใช่ไหม ถึงคุณจะเกลียดมันก็จะมีคนรักคุณด้วยประมาณนี้ ซึ่งแพรวๆเขาก็อยู่กับตรงนี้มานานแล้วนะครับสรุปก็คือส่งกำลังใจให้ผิดพลาดแก้ไขได้ถูกต้องแล้วโทรขอโทษทุกอย่างเป๊ะหมดนะจบแยกย้ายแล้วก็รอสตอรี่เรื่องใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นแต่ก็ต้องดูต่อไปว่า เขาจะทำอะไรบ้างในชีวิตเพราะว่าหนึ่งเลยคือแอดดิวเป็นนักข่าวอะเนาะแล้วก็รับรู้ข้อมูลจริงๆข้อมูลเนี่ยมาจากแฟนคลับด้วยนะครับแล้วก็ ต้องขอบคุณเหล่าแฟนคลับทุกท่าน ทุกท่านเลยที่อัปเดตตลอด แล้วก็ให้กำลังใจแพรวพราว แล้วก็บางท่านเนี่ยศึกษา research ทำการหาข้อมูลทุกอย่างนะครับ เก่งกว่าแอดดิวอีกนะ ต้องยอมรับนะครับ มาทำช่องกับแอดมา <laughs> นะก็เป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกคนของแม่พราวเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแม่แพรวพราวด้วย ให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้นะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ